คลัง เปิด สาม ช่องทางเช็คชื่อรับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ ปลายเดือนนี้ นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี หกห้า ว่า กระทรวงการคลังได้รับผลการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติจำนวน สี่สิบหก แห่ง อาทิกรมสรรพากร สำนักงานประกันสังคม ธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจต่างๆ เป็นต้นเรียบร้อยแล้วนั้น ขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการประมวลผลที่ได้รับจากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกว่า สิบเก้าจุดหกสาม ล้านราย และข้อมูลคู่สมรสและบุตรอีกกว่า ยี่สิบสี่จุดแปดแปด ล้านราย รวมทั้งสิ้นกว่า สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านราย ทั้งนี้การประมวลผลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี หกห้า มีความครอบคลุม และมีการตรวจสอบที่ละเอียดกว่าโครงการลงทะเบียนในอดีต เนื่องจากมีการใช้เกณฑ์ครอบครัวเข้ามาพิจารณาเพิ่มเติมจากเดิมที่พิจารณาเกณฑ์เฉพาะบุคคล โดยครอบครัวหมายถึงผู้ลงทะเบียน คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรส และบุตรที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ อีกทั้งในครั้งนี้มีการเพิ่มเติมคุณสมบัติสำหรับเกณฑ์บุคคลได้แก่ การมีบัตรเครดิตและภาระหนี้สิน และผู้ลงทะเบียน ซึ่งการพิจารณาการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนในครั้งนี้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ตามเกณฑ์บุคคลก่อน หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบเกณฑ์บุคคลแล้ว จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของคู่สมรสและบุตรที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ ตามเกณฑ์ครอบครัวในขั้นตอนต่อไป ช่องทางที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และคอลเซ็นเตอร์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติ ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนปี หกห้า จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตน ณ ธนาคาร ตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธกส หรือธนาคารออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดได้ อีกทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต สำหรับวันเริ่มใช้สิทธิ์จะมีการประกาศเป็นทางการอีกครั้ง ทั้งนี้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือนก่อนเริ่มใช้สิทธิ์ของโครงการลงทะเบียนปี หกห้า ซึ่งผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี หกห้า จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดเท่านั้น